อ่าครับก่อนอื่นต้องขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้เราก็ตกชะโดเหมือนเดิมครับ หมายที่เราจะตกในมือนี้ก็ ริมโขงคือเก่าครับ อ่าหมายเขาในมือนี้ครับ หมายสวยครับ สวย คักอีหลี อ่าสวยงามครับ โอ้ มีไม้ชะโดที่ไหนจะสวยได้ ไม้นี้แล้วครับ ไม้เท่าจะตีในมือนี้ครับ แต่เฮาก็ สิย่างเลาะไปเบิ่ง ทางนู้นก่อนครับ เดี๋ยวค่ำเฮาจะเฮาก็จะจังจะเลาะตีมาถึงแถวนี้ครับ เนี่ยตอนค่ำๆ เฮาจะเลาะลงมาครับ แต่ตอนนี้เฮาก็ ไปไม้เด็ดก่อนครับ ไม้เด็ด ไม้พิฆาต ไปครับไป อืมมาไม้นี้ที่ได้ สดชื่น มีความสุขครับไม้นี่ บ่แม่นหยังดอกบรรยากาศมันได้ครับวิวก็สวย อืม เห็นน้ำใสๆกว้างๆครับ มีความสุขแล้วครับ ไปครับขับไม้เลย ไปครับไป ระหว่างข้างยางเขาไม้กัน ยังว่าครับ เก็บภาพสวยๆมาฝากครับ อืม ไม้สวยจังสีคือสิหายากแล้วครับ นี่ครับ ไม้ที่เราจะเลือกตีในมื้อนี้ หมู่บ้านนี้อยากจะบอกอยากจะบอกให้ฟังครับ สาบไปสองเทื่อบ่ได้ความอ่อน <laughs> มื้อนี้เลยมาแก้มือครับ ครับ มาเรียมนี่ลมบ่แห้งครับ ครับ แทนแทนแทน อ่าในส่วนเราก็ย่างมาถึงหมายแล้วครับ หมายของเราในวันนี้ อ่าครับ หมู่บ้านนี่กัดอยู่นี่สองเทือครับ ค่าห่วงกล่องหลาย อ่าครับบ่ต้องเบาหลาย เราจะลุยเลยครับ อ่าครับเหยื่อที่เราเลือกใส่ในมื้อนี้ก็ เขียดสดครับ ใส่เหยื่อสดครับเด้อมื้อนี้ อ่าครับบ่ต้องบรรยายหยังหลาย ลุยไม้แรกเลยครับ บอกเรื่องไม้เลยครับเด้อ เมื่อวานนี่กัดสองเทื่ออย่างที่เว้าไว้ล่ะ ข้าแต่ห่วงสิเปิดกล่องครับ ห่วงกับกล่องหลาย บ่ได้แดกเลย เว้ย มื้อนี้ก็เลย มาขอแก้มือครับ รู้สึกว่ามื้อนี้ลมนี่แรงครับเด้อ